เปลี่ยนจักหน่อย พระจีธรรมจักหน่อย แล้วก็จะ มามองดูปากหลวงปู่ ให้ดูตนเอง คำว่าตนในที่นี้หมายถึงดวงจิตดวงใจที่พากันหลับตาลง กำหนดดู ดูจิตใจตนเองให้มันว่าง จากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ทำประโยคแรกก็ให้พวกเรา ทำความเข้าใจเรื่องของของพระพุทธศาสนา โดยส่วนมากมันไม่เข้าใจเด้อพุทธศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พุทธศาสนาพุทธะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อรู้อะไรเห็นอะไรก็เห็นตนเองผู้ปฏิบัติละจะจะให้รู้ตนให้ไม่เห็นตนรู้ตนเห็นตนเนี่ย นั่นจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคำที่ว่าตื่นในที่นี้หมายถึงตื่นจากบาปจากกรรมตื่นจากโทษจากบาปจากกรรมเพราะฉะนั้นให้พากันรู้เนื้อรู้ตัว ความหมายของพระพุทธศาสนา ต่อไปท่านก็จะได้ให้พากันตั้งนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้ทำทำความเข้าใจความหมาย นะโมหมายถึงคุณของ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 บิดามารดานะโมหมายนะหมายถึงคุณของมารดาคือธาตุน้ำอยู่ที่ร่างกายของพวกเราทุกคน โมหมายถึงบิดาคือธาตุดิน ธาตุน้ำก็มีน้ำดีน้ำกระเล็ดน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำน้ำข้นน้ำลายน้ำมูดน้ำขี้ข้อน้ำมูดนี่เป็นสมบัติของ เป็นสมบัติของพวก ของของมารดาของเราทุกคนเออเราเราอย่าอย่าไปเข้าใจว่าความสกลร่างกายเป็นของของตนจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยมันเป็นสมบัติของบิดามารดาต่างหากเพราะฉะนั้นว่าน้ำดีน้ำกระเล็ดน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำข้นน้ำลายน้ำมูดเป็นสมบัติของมารดาสมบัติของบิดามีผมขนเล็บฟันหนังเยื่อในกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่านี่คือสมบัติของบิดาพระคาบาโตหมายถึงพระพุทธเจ้าอรหัตโตท่านเป็นพระอรหันต์สัมมาท่านตรัสรู้ชอบแล้วสัมพุทธัสสะทัศนะท่านเห็นชอบแล้วท่านเห็นอะไรท่านเห็นของจริงของจริงคืออะไรของจริงคือทุกข์หนึ่งสมุทัยเหตุทุกข์เกิดที่หนึ่งนิโรธคือความดับทุกข์ที่หนึ่งนั่น นี่ท่านรู้ธรรม ธรรมสามประโยคเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์พระพุทธเจ้าท่านให้กำหนดรู้ท่านวิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความเป็นจริงสมุทัยเหตุที่สมุทัยเหตุที่ทุกข์เกิดควรละควรปล่อยควรวางควรสลัดตัดทิ้งจะถามว่าสมุทัยมันอยู่ที่ไหนสมุทัยมันก็อยู่กับร่างกายและจิตใจพร้อมบวกกันอยู่นี่เนี่ยคือคือความอยากคือตัวตัณหา ทำไมมันจึงอยาก ทำไมมันจึงอยากเพราะเพราะจิตใจมันหิวเพราะจิตใจมันมันไม่เต็มเพราะฉะนั้นท่านจะให้มามามาปฏิบัติมาส่งเสริมตัวสติให้มันให้มันเต็มเมื่อมันเต็มแล้วมันจะหายอยากมันจะหายจากความหิวความกระหายเมื่อเมื่อเมื่อสติมันเต็มปัญญามันก็จะจะเต็มเหมือนกันสติคืออะไรสติก็คือความระลึกรู้สติก็สติก็คือจิตใจเรานี่ละอันอันเดียวนี่สติก็คือจิตใจตัวเอง ปัญญาก็คือจิตใจอันเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นอันดับต่อไปเมื่อลูกจาก คุณของ บิดามารดาคุณของพระพุทธเจ้าแล้วอันดับต่อไปท่านเน้นหนักให้ท่านรักษาให้รักษาศีลทำไมท่านจะให้รักษาศีลเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นของดีวิเศษในโลก ทีนี้ พูดคนมีศีลเหมือนดินมีน้ำคนไม่มีศีลเหมือนดินไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจเรื่องของศีลนี้ว่าทำไมท่านจึงให้รักษาถ้าไม่รักษาศีลจะไม่มีอยู่ภายในดวงจิตดวงใจต้องรักษาก่อนมันถึงจะมีตั้งต้นตั้งศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดเมื่อมันเป็นศีลเป็นธรรมจริงๆแล้วทีนี้ อะไรนะมันเป็นศีลกับจิตใจผู้ปฏิบัติผู้รักษาปฏิบัติจะเป็นศีลเมื่อจิตใจเป็นศีลแล้วจิตใจก็จะเป็นธรรมเมื่อจิตใจเป็นธรรมแล้วมันจะเกิดเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่น ปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขามีความสุขกายสบายใจต่างคนก็ต่างมีเมตตาสงสารซึ่งกันและกันปรารถนาจะซึ่งกันและกันอยากให้ความสุข ให้ผู้อื่นต่างคนก็ต่างให้ความสุขซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันมีมากมีน้อยมันจะเย็นมันจะเบามันจะสบายตามคำสอนของพระเจ้าของพระพุทธเจ้ามันมันเป็นของเรามันเป็นของเย็นเพราะฉะนั้นให้พวกเราทำความใจของดีที่สุดคือจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นศีลกับจิตใจกับเดียวกันจิตใจกับศีลกับอันกับอันเดียวกันธรรมกับอันธรรมกับจิตใจกับอันเดียวกันธรรมกับศีลกับอันเดียวกันมันรวมกันมันอยู่ที่จิตใจของพวกเราเพราะฉะนั้นให้พวกเราทำความเข้าใจให้ให้ศึกษาธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าให้มันเข้าใจธาตุทั้งสี่มันมีอะไรบ้าง มีมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมบวกกันอยู่นี่เป็นก้อนสกลร่างกายของพวกเราทั้งก้อนสกลร่างกายของสัตว์ของบุคคลมีหลวงปู่ว่าหมดทั้งโลกมันมีของสี่อย่างเท่านี้มีดินมีน้ำมีไฟมีลมมีเท่านี้ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาธรรมดามีแต่น้ำกับดินสองอย่างไฟความร้อนก็ไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรมลมหายใจเข้าออก ก็มีกับลมหายใจเข้าออกกับลมหายใจออกลมเดียวกันกับเป็นนามธรรมไม่มีตัวมีตนจิตใจของพวกเราทั้งหลายแหล่นี่ครับไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรมเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามาสั่งมาสอนพวกเราหามาทางหาหัวหาทางมาปฏิบัติทางเราจะทิ้งร่างกายนี้ได้สุดท้ายปลายทางจริงๆพระพุทธเจ้ามาสอนพวกเราอยากให้พวกเราพากันอยู่ที่การเกิดถ้าเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะมีร่างกายเป็นทุกข์เพราะมีร่างกายทุกข์ทุกข์เพราะรักษาปฏิบัติปฏิบัติร่างกายเพราะฉะนั้นละให้พวกเราทำความเข้าใจเนี่ย ทุกวันสกลร่างกายมันเป็นธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่ธาตุธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาธรรมดาจะมีแต่น้ำกับดินสองอย่างเพราะฉะนั้นละ ธาตุไฟที่ไฟยากายให้อบอุ่นไฟยากายให้ทรุดโทรมไฟยากายกระวนกระวายไฟเผาอาหารย่อยถ้าลมลมลมพัดขึ้นเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าจนไปถึงศีรษะลมพัดลงเบื้องล่างลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าออกเพราะฉะนั้นแหละศึกษาพวกนี้ รีกายร่างกายมันแตกถ้าร่างกายไม่แตกหมดธาตุทั้งสี่กับจิตใจเราถ้ามันยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้ มันยังเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่ที่มัน มัน จิตใจมันยังไม่ผ่านทุกข์มันยังยึดถือยึดยึดมั่นถือมั่นในกองทุกข์อยู่เพราะว่าก้อนสะกอนร่างกายนั้นเป็นเป็นก้อนทุกข์เป็นตัวทุกข์เป็นตัวเหตุให้ทุกข์เกิดคือตัวสมุทัยทุกข์เกิดเพราะฉะนั้นจะว่า สัตว์ตัวสมุทัยท่าน พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านท่านว่าควรปล่อยควรวางควรสลัดตัดทิ้งถ้ามันจะทิ้งได้ ถ้าทิ้งได้ก็สามารถทำให้แตกร่างกายมันมีอะไรบ้างนี่สรุปแล้วก็เป็นก้อนธาตุเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่นี่ วันหนึ่งหลวงปู่ไปไปลึกนึกถึง ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือนมันอาหารของไส้เดือนคืออะไรคือคือคือดิน ไส้เดือนไม่เอาดินเป็นอาหารพวกเราก็กินดินเหมือนกันพวกเราทั้งหลายเราทั้งสัตว์ทั้งคนก็กินดินเหมือนกันสัตว์ก็กินดินเหมือนกันสรุปเรียกพากันกินดินทั้งหมดหรอกมันมัน มันไม่นอกเหนือจาก เหมือนเหมือนกับกับเหมือนกับไส้เดือนอย่างเดียวกันกินดินแต่ว่ามนุษย์เราและสัตว์ทั้งหลาย มันกินโดยอ้อมมันไม่ได้กินโดยตรงเหมือนกับไส้เดือนเพราะฉะนั้นเรา จะสมมติว่า ก้อนสกลร่างกายของเราหรือร่างกายของเราจะเทียบกับ ไส้เดือน มันก็ไม่ผิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาพิจารณาร่างกายมันแต่ให้มันหายหายหายสงสัยหายสงสัย อย่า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 ให้มันมายึดมาถืออีกมาแบกมาหามอีกเพราะว่าก้อนสกลร่างกายนี่มันมันเป็นตัวเหตุเป็นตัวปัจจัยเป็นเป็นตัวสมุทัยเหตุสู่เกิดที่นี่ผู้ที่รับทุกข์รับทุกข์นี่คือจิตใจ ตัวก้อนสกลร่างกายนี่ขาหักแขนหักแขนไม่ก็ไม่แขนมันไม่รู้จักสุขจักทุกข์ขาไม่รู้จักสุขจักทุกข์ผู้ที่รู้สุขรู้ทุกข์ที่จิตใจ ที่นี่ตัวสุขก็ไม่มีตัวมีตนตัวทุกข์ก็ไม่มีตัวมีตน ตัวเจ็บตัวปวดก็ไม่มีมีตัวมีตนเย็นก็ไม่มีตัวมีตนร้อนก็ไม่มีตัวมีตนพวกนี้เป็นเป็นนามธรรมหมดไม่มีตัวมีตน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ในขันธ์ทั้งห้าพวกนี้เป็นนามธรรมทั้งหมดไม่มีตัวไม่มีตน ทั้งจิตใจของเราก็ไม่มีตัวมีตน ทั้งหมดเพราะฉะนั้นท่านพากันศึกษาปฏิบัติให้เข้าใจเมื่อเมื่อเข้าใจ พิจารณาบ่อยๆไม่ได้รับข้างเนี่ยพิจารณาบ่อยๆจนกลัวจนกลัวว่าจิตใจไม่จะคลายออกถอนออกจากร่างกายให้ให้มันออกเป็นคนละสัดละส่วน คนสกลร่างกายอันนี้มันเป็นสภาพเป็นสภาวะอันหนึ่ง อ่าเนี่ยจิตใจเป็นสภาวะอันหนึ่งไม่ใช่อันเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นละเมื่อปฏิบัติ อย่าพากันกลัวตายถึงกลัวแล้วก็ไม่ได้ตาย มันแตกมันดับไปแต่ร่างกายต่างหากส่วนจิตใจนี่แตกไม่เป็นดับไม่เป็นมีแต่มาลงมาเกิด เกิดมาแต่ละครั้งละคราวก็มาเอาสมบัติอันเดิมนี่แหละมาเอาดินเอาน้ำเอาไฟเอาลมของเก่าเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ว่ามันเป็นตัวตัวตัวสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดหลวงปู่ว่าที่ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาทั้งนอกทั้งในทั้งภายนอกภายภายในเป็นตัวสมุทัยทั้งหมดแม้ถนนหนทางก็เป็นตัวสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดทุกสิ่งที่เราอย่างศาลาการเปรียญหลังมีเสาทุกต้นก็เป็นตัวเหตุตัวปัจจัยให้ทุกข์เกิดทุกข์มันเกิดที่ไหนทุกข์มันเกิดอยู่ในดวงจิตดวงใจของบุคคลวัตถุทั้งหลายทั้งปวงพวกนั้นเขาไม่รู้จักสุขจักทุกข์ร่างกายของพวกเราก็ไม่รู้จักสุขจักทุกข์เปรียบประมาณประมาณเหมือนกับต้นไม้ต้นไม้มันมีชีวิตอยู่แต่มันไม่มีความรู้สึกนึกคิดมันไม่มันมันไม่มันมันไม่รู้สุขรู้ทุกข์อะไรไม่มีอะไร สุดท้ายมันก็มารวมสุขรวมทุกข์อยู่ที่ดวงจิตดวงใจของพวกเราเพราะฉะนั้นจะให้มาพิจารณามาวิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความจริงจิตใจมันจะคลายออกมันจะพ้นออก มิสนี่ก็ พระเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับ กับสีผ้าผ้าเหลืองโอ้ขูดคิ้วโกนผม ห่มขาวห่มเหลือง พวกเราทั้งหลายเนี่ยฆราวาสญาติโยมจะเป็นพระได้พระไม่อยู่ที่ไหนพระมาปฏิบัติธรรมจิตใจให้เป็นพระเนี่ยพระอะไรพระพระองค์แรกก็คือพระโสดาองค์ที่สองก็คือพระพระพระสกิทาคาองค์ที่สามก็คือพระอนาคามีผลถ้าไปถึงขั้นพระอนาคามีผลถ้าสมมติตั้งไปนะไปถึงขั้นพระอนาคามีผลกายกับจิตมันจะแยกกันมันมันไม่ใช่ขาดตอนกันได้จริงๆเมื่อร่างกายมันแก่จิตก็ไม่ได้แก่ไปด้วยเมื่อร่างกายมันมันเจ็บมันปวดจิตใจก็ไม่ได้เจ็บมันมันปวดไปด้วยเมื่อร่างกายมันแตกจิตใจก็ไม่ได้แตกไปด้วยแต่ก็เป็นเรื่องของกายแต่ก็เป็นเรื่องของกายนะมันเป็นคนละเรื่องถ้ามันแยกกันได้อย่างนี้จิตใจมันจะสบายมันจะแตกเมื่อไรมันจะแตกเมื่อไร มัน มันมันห้ามมันไม่ได้ก้อนสกลร่างกายที่นี่พวกที่พวกเรา เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยได้ป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี้ อันนี้มันเกี่ยวกับกรรมเลยถ้าไม่มีกรรมไม่เป็นเลยเรื่องอุปมา ยกตัวอย่างพระพากุละท่านอายุเกิดมา อายุแปดสิบปีไม่เคยกินยาเม็ดหนึ่งก็ไม่ก็ก็ไม่ได้กิน แล้วก็ออกบวชอีกแปดสิบพรรษารวมแล้วอายุพระพาพระพากุละอายุร้อยหกปีร้อยหกสิบปีไม่มีปัญหาในในร่างกาย เพราะท่านได้ปฏิบัติศีลธรรมปฏิบัติศีลธรรมมาตั้งสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะที่รักษาศีลมา ที่ทำให้อายุยืนไม่มีโรคภัยเบียดเบียนอานิสงส์ตัว เบียดเบียนสัตว์ตัวปนาธิบาตเพราะฉะนั้นให้พากันรักษาเอาให้ไม่ได้รักษาได้ปฏิบัติได้เป็นสมบัติของเราและก็เป็นที่พึ่งของเราและก็เป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดดีที่สุดก็คือจิตใจของใจของเราผู้ปฏิบัตินี่แหละอย่ามองข้ามตนเอง ว่าเราเนี่ยบุญน้อยวาสนาน้อยวาสนามันคือการกระทำมันไม่มีทำให้มีได้มันมีน้อยทำให้มากได้เนี่ยทำไปทำไปมันจะมากเข้ามาเข้าเหมือนกับพวกเรารับประทานอาหารเมื่อมันคล่องเมื่อเมื่อมันจะมันจะบอกของมันเองมันไม่ไม่นะมันจะบอกของใครของเราเพราะฉะนั้นละให้พวกเราทำความเข้าใจอย่ามองข้ามตนเองให้พากันรักษาปฏิบัติเอาคือศีล ของดีที่สุดคือศีลเพราะฉะนั้นผู้มีศีลเหมือนดินมีน้ำผู้ผู้ไม่มีศีลเหมือนดินไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นก้อนสกลกายของพวกเราทุกคนมันเป็นสมบัติของบิดามารดาเพราะฉะนั้นผู้ผู้ใช้สมบัติของบิดามารดาผู้ใช้เป็นเป็นบุญเป็นกุศลแต่ตนผู้ใช้ไม่เป็นเป็นบาปเป็นกรรมใช้ไม่เป็นเอาเอาสมบัติของบิดามารดาเอาเอาไปทำอะไรใช้ไม่เป็นเอาสมบัติของบิดามารดาเอาไปฆ่าสัตว์เอาไปลักทรัพย์เอาไปประพฤติผิดในกามเอาไปดื่มสุราเมรัยเอาไปโกหกพกลมคนอื่นสัตว์อื่นให้เขาไปทุกข์ไปร้อนให้เขาไปโรคเขาตายให้ ให้ให้เขาเสียทรัพย์กับทุนนี่แปลว่าใช้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นผู้ที่ ไม่รักษาปฏิบัติ บาปกรรมอันนี้เปรียบประมาเปรียบประมาประมาณเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนกับสีดำ ดวงจิตดวงใจเปรียบประมาประมาณเหมือนกับผ้าวันไหนก็เอาเอาเอาสีน่ะมาปึกเข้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 าเมื่อมันเมื่อมันดำเต็มที่เลยกำ กำเล็กกำน้อยก็ทำได้กำใหญ่ก็ทำได้กำได้ ทำได้ทุกกรรมเมื่อมันทำเมื่อมันมืดเต็มที่แล้วเมื่อเวลาไม่แตกตายทำลายขันลงไปกรรมชั่วที่มันหมักหมมในพันดวงจิตดวงใจมันผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำเด้อให้ระวังภูมิที่ต่ำไปเกิดที่ไหนภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นพวกผีปีศาจมันไม่ดีเพราะฉะนั้นให้พวกเรารักษาไว้ภาษานะของภาษานะมนุษย์ของพวกเราอาคารฐานังมนุษย์เสโสมนุษย์วิฐานะอันเลิศรักษาไว้อย่าให้มันตกไปตกไปในภูมิที่ต่ำแต่เรื่องเกิดเกิดแน่นอนถ้ามันไม่พ้นถ้าไม่เบื่อในการเกิดถ้าไม่เห็นคุณในการเกิดถ้าไม่เห็นโทษในการเกิดมันจะเกิดร่ำไปนี่ละเกิดมาแต่ละครั้งละคราวก็มาเอาสมบัติเดิมๆนี่ละเป็นสัจจะเอาสมบัติอันเดิมมดดำมดแดงตัวเล็กๆน้อยๆครบทั้งธาตุครบทั้งสี่ธาตุมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเหมือนกันสร้างตัวใหญ่ๆก็เท่ากันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟเหมือนกันกับพวกเราเพราะฉะนั้นละ หมดโลกอันมันไม่มีอะไรมากมายหรอกมีของสี่อย่างเท่านี้แต่ที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาก็มีแต่ดินมีมีแต่ดินกับน้ำสองอย่างไฟก็มันมีตัวมีตนเป็นนามธรรมตัวมันมีตัวมีตนเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นล่ะเมื่อ เข้าใจ เข้าใจแล้วให้พากันปฏิบัติเอาให้มันได้รักษาเอาให้มันได้สิ่งนั้นมันไม่มีสร้างขึ้นมาให้มันมีให้เป็นจิตใจของตนให้มันเป็นที่พึ่งของตนก็เรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนนั้นแลเป็นที่พึ่งของ โกหินาโถ อย่าคนอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งได้อาลาบานีเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ